แมตช์นั้นผมไปเยือนแอร์ฟอร์สนะแกก็บอกว่าเออนี่เอง เล่นดีๆโชว์ฟอร์มหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวโค้ชวินเฟรดเชเฟอร์กับโค้ชม้วนเนี่ยเขามาดูตัวทีนี้ไปถึงสนามปุ๊บฝนตกหนักมากเลยครับวันนั้นสนามทูปะเตมีเล่นไม่ได้เลยน้ำแบบเต็มเลยฮะแล้วก็ก็ยกเลิกไปแมตช์นั้นแล้วก็แล้วก็หลังจากนั้นอีกสัปดาห์นึงเรามีคิวมาเยือน บี บี ซี ยู ครับของโค้ชซิโก้เขาบอกเออเดี๋ยวเขามาดูอีกแมตช์นี้ก็เล่นไปครึ่งหลังได้แป๊บเดียวครับผมได้รับบาดเจ็บแล้วก็หลังจากนั้นก็ก็โอกาสก็หายไปเลยครับตัวเราตั้งใจแล้วนะแต่ว่าท้ายเนี่ยมันมันยังไม่พอครับเพราะว่าเราก็เราก็ได้แค่นักเตะไทยลีกคนหนึ่งที่ที่ไม่ได้ติดทีมชาติแล้วก็ไม่ได้เป็นระดับแถวหน้าของประเทศเนี่ย สวัสดีครับ ผมไชยรัตน์ หมัดศิริครับ อดีตนักเตะกองกลางของสโมสรสงขลา เอฟซี แล้วก็วัวชนยูไนเต็ดครับผมผมเป็นคนจังหวัดสงขลาครับเกิดที่อำเภอรัตภูมิครับแล้วก็ประถมก็เรียนที่โรงเรียนบ้านห้วยโอนครับเป็นโรงเรียนใกล้ๆในหมู่บ้านนะครับผมอ่าแล้วก็ถ้าชอบฟุตบอลก็ก็ชอบแต่เด็กๆครับแต่ว่าเราก็ก็เล่นภาษาเด็กๆครับแล้วก็มีโอกาสได้เล่นบอลโรงเรียนบ้างตอนประถมอะไรเงี้ยครับแต่ว่าระดับอำเภออะไรเงี้ยเราเราไปไม่ถึงครับผมพอพอจบ ประถมเนี่ยผมก็ไปเข้าโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยครับเป็นโรงเรียนดังแต่ว่าจะจะดังด้านวิชาการมากกว่าครับผมไปโควต้าไปคัดตะกร้อครับไม่ได้ฟุตบอล ใช่ใช่ครับเพราะว่าคัดด้วยแล้วก็สอบเข้าด้วยครับที่นั่นเข้าค่อนข้างยากหน่อย อะไรเงี้ยครับก็เลยก็เลยไปลองตะกร้อเพราะว่าคิดว่าตอนนั้นคนมันน้อย <laughs> มันคนมันน้อยกว่า กว่าฟุตบอลนะฮะแล้วก็แต่ว่ามันไม่ไม่ได้มีทุนเรียนอะไรเงี้ยครับเราก็ไปเพื่อจะจะเข้าเรียนที่นั่นให้ได้อะไรเงี้ยครับแล้วก็ไปอยู่หาดใหญ่วิทยาลัยสามปีก็คือไม่ได้เป็นนักฟุตบอลเลยครับไปเล่นตะกร้อแต่ว่าใจก็อยากอยากเป็นนักฟุตบอลอะไรเงี้ยครับอยากไปไปลองคัดกับเขาดูเลยแต่ก็ยังไม่ติดครับของของมอต้นก็อยู่ที่นั่นจนเข้ามสี่ก็ก็ยังต่อที่ที่หาดใหญ่วิทยาลัยเหมือนเดิมครับเสร็จทีนี้พอเรียนไปได้เทอมนึงเนี่ยตัวเราเริ่มเกเรครับเริ่มเริ่มแบบเริ่มดูดบุหรี่เริ่มเที่ยวเริ่มอะไรเงี้ยครับจนจนต้องออกจากโรงเรียนกลางเทอมครับ ออกจากโรงเรียนปุ๊บเนี่ยเราก็เริ่มเกเรไปอยู่บ้านแล้วก็ติดเพื่อนที่ที่เราไม่ได้เรียนหนังสือด้วยกันเราก็ตอนนั้นก็ทะเลาะกับพ่อแม่ทุกวันอะไรเงี้ยผมก็เริ่มไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องไม่ดีไปซิ่งรถไปทุกอย่างที่ที่เด็กไม่ได้เรียนหนังสือครับเพราะว่าเราเราก็ไม่ไม่ค่อยได้คุยกับพ่อกับแม่อะไรเงี้ยเหมือนเหมือนเหมือนเราก็ไม่อยากคุยกับเขาเลยห่างกันจนพ่อคิดว่าแบบนี้ไม่ได้แล้วแกก็เลยส่งผมไปอยู่กับน้าไปเรียนใหม่ที่ปัตตานีครับไปเรียนปวชที่เทคนิคปัตตานีครับผม แล้วก็ผมก็ไปเริ่มปวชใหม่ที่นั่นก็คือม สี่ ใหม่คือตอนนั้นเราเรายังมีความเกเรอยู่เหมือนเดิมครับไปเรียนไปเรียนปีหนึ่งปวชเนี่ยเราก็ยังเรียนบ้างโดดเรียนเที่ยวอะไรเงี้ยครับแล้วก็แต่ว่ามันก็จะมีกีฬากีฬาสีโรงเรียนครับกีฬาแผนกเหมือนกับช่างยนต์ช่างอิเล็กอะไรเงี้ยต้องมาแข่งฟุตบอลกันผมก็ไปเล่นให้ช่างอิเล็กผมไปเรียนช่างอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็พอผมเล่นเนี่ยมันมีรุ่นเหมือนรุ่นพี่คนนึงที่เขาอายุมากกว่าผมสักนิดนึงเขาเขาเล่นอยู่ในทีมเยาวชนของจังหวัดปัตตานีครับเขาก็เห็นว่าเอออันนี้ก็เล่นบอลได้นี่อะไรเงี้ยก็ก็เลยไปแนะนำโค้ชเยาวชนมาดูผมเล่นแล้วก็หลังนั้นแกก็ชวนผมไป ไปซ้อมกับเยาวชนของจังหวัดนะครับรายการโค้กคัพรายการแรกแต่ว่า
อือฮึ
ตอนแรกผมก็ยังไม่ไปครับผมบอกฟุตบอลอะไรเนี่ยโค้กคัพอะไรเนี่ยผมก็ไม่ได้สนใจอะไรเงี้ย
อืม อือฮึ
เราก็แค่แบบอยากเที่ยวอยากเล่นอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
พอโค้กคัพกดเล่นไปแล้วก็ผ่านไปมันจะมีรายการเยาวชนแห่งชาติครับไม่เกินสิบเจ็ดปีแกก็ชวนผมไปซ้อมอีกในใจผมก็คิดว่าเออลองไปดูสักทีนึงก็ได้อะไรเงี้ยครับไปทีนี้ก็ไปไปซ้อมกับเขาแล้วก็เขาก็ให้นอนเก็บตัวที่โรงยิมที่ที่สนามเรนโบว์ครับปัตตานี
อ่าเรนโบว์สเตเดียม
อ่าครับมันจะมีโรงยิมสนามฟุตซอลอยู่ก็ก็กินนอนอยู่ที่นั่นแล้วก็เริ่มซ้อมแล้วก็โค้ชก็ก็รู้ว่าเราเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับแกก็แกก็เริ่มสอนผมว่าเอออะไรเงี้ยต้องทำตัวให้ดีตั้งใจเรียนเออแกก็รู้สื่อประวัติมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับนั้นก็ผมก็ก็เริ่มเหมือนเหมือนเรามีเรามีคนที่จะคุยด้วยที่เข้าใจปัญหาเราอย่างเงี้ยครับแกก็ให้ผมเล่นฟุตบอลไปด้วยแต่ว่าให้ผมดูดบุหรี่ได้คนเดียวตอนนั้นใช่ใช่ตอนนั้นผมติดบุหรี่
ครับ ติดเลยครับ
ค่อนข้างหนักเลยครับอ่าทั้งบุหรี่ทั้งใบจากไอ้คนใต้เนี่ยดูดใบจากเยอะด้วยคือแกแกยอมให้ผมอย่างหนึ่งว่าผมสามารถดูดแบบไม่ต้องแอบได้คือมันก็จะมีเด็กวัยรุ่นที่บางคนก็ไปแอบดูดบ้างอะไรเงี้ยพวกนักบอลแต่ว่าสำหรับผมนี่คือสามารถนั่งดูดกับแกได้อะไรเงี้ยครับแต่ว่า
อ่า อ่า
บางทีเรื่องยาเสพติดอย่างอื่นเราก็ไปลองมาด้วยอะไรเงี้ยครับเป็นช่วงเป็นช่วงนั้นที่ที่ที่เราแบบค่อนข้างเกเรหน่อยแต่พอ
อ่าฮะอ่าฮะ
ได้มาเจอแกเนี่ยได้มาเจอโค้ชนี่แม่เนี่ยครับทำให้รู้สึกว่าชีวิตเริ่มเปลี่ยนเริ่มเริ่มมีมุมมองที่ดีขึ้นเริ่มอยากเป็นนักฟุตบอลเริ่มเริ่มจะปรับนิสัยอะไรเงี้ยครับพอได้เข้ามาซ้อมเนี่ยรู้สึกว่ามันมันมีความสุขครับมันได้เล่นฟุตบอลแล้วก็เออเราเราก็เล่นได้นี่หว่าอะไรเงี้ยครับคิดคิดไว้ฮะแล้วก็แล้วก็พอซ้อมไปแล้วก็ผมก็ก็ได้แชมป์ภาคใต้ครับเป็นตัวแทนไปแข่ง
อือฮึ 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 อ่าฮะ อ่าฮะ ครับ
เยาวชนแห่งชาติที่ที่สุรินทร์ครับผมแล้วก็หลังนั้นก็ก็ไปแข่งรอบสุดท้ายก็เหมือนเปิดประสบการณ์นะครับตอนนั้นเราได้ไปเจอพวกนักเตะดังๆตอนนั้นอย่างพวกกิติพงศ์ปาภูงาตอนนั้นเขาก็เก่งเลยในคริสเตียนเจ้าภาพเขาก็ดึงมาเล่นอะไรเงี้ยครับเราก็ไปเจอโอ้โหมันมันก็เปิดอีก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 โลกหนึ่งของผมทำให้ผมรู้สึกว่าเอยอยากอยากจะเป็นนักฟุตบอลบ้างอะไรเงี้ยครับ
อ่า
แต่ว่าตอนนั้นคือด้วยความที่เรายังไม่ค่อยรู้จักนักบอลมากอะไรเงี้ยว่าเยาวชนตอนนั้นใครเก่งอะไรเงี้ยครับ
เอออ่าฮะ
ด้วยโลกโซเชียลมันก็ไม่ค่อยมีอะไร
อ่าอ่า
แต่ว่าเราเหมือนเราไปเจอเขาที่นู่นแล้วก็จำได้บางคนที่เราปะทะด้วยอย่างกิติพงศ์ปาภูงาอะไรเงี้ยเฮ้ยเขาเก่งนะอะไรเงี้ยเราก็โอ้เราแบบยังยังห่างจากเขาเยอะเลยเราก็ก็เรียนก็เรียนเรียนไปด้วยแล้วก็ก็ซ้อมซ้อมกับแกจนแต่ว่าตอนนั้นมันมันซ้อมแค่บางช่วงครับที่ว่าเรามีรายการแค่นั้นเองบางทีถ้ามีรายการเดินสายอย่างในจังหวัดแกก็เรียกซ้อมทีทีนึงอะไรเงี้ยครับจนผมเรียนจบเทคนิคแล้วก็พอกลับมาบ้านปุ๊บเนี่ยเราก็เราก็ยังไม่ได้วางแผนว่ายังไงครับเสร็จทีนี้มันมีวันหนึ่งผมก็อยู่ที่บ้านแล้วก็พี่เหมือนลูกพี่ลูกน้องครับแกอยู่ที่กรุงเทพอยู่ที่กรุงเทพแกก็โทรมาหาที่บ้านบอกว่าเนี่ยพรุ่งนี้ไอ้มหาลัยอาแบกมันเปิดคัดตัวก็อยากให้ผมไปลองแกก็โทรมาก็ให้ผมขึ้นรถไปเย็นนี้เลยไปถึงตอนเช้าก็ไปคัดเลยอะไรเงี้ยครับ
อ่าปาก อ่าฮะ อืม
นั่งรถทัวร์ไปเลยไปก็ไปแบบ no name ไปเลยครับพอไปถึงก็ไปหาแกแกก็พาพาไปที่สนามสินธนาฮะแล้วก็ผมก็คัดกับนักเตะหลายร้อยคนตอนนั้นแล้วก็คือเราก็ไปก็เขาก็มีเขียนแบบจบจากโรงเรียนอะไรมาอย่างเงี้ยครับ
อืมอืมอืม
หลายคนก็จบแบบโรงเรียนดังๆในกรุงเทพมาอะไรเงี้ยแต่เราก็โรงเรียนอะไรวะเทคนิคปัตตานีอะไรเงี้ย
ครับครับ อ่าอ่า
เขาก็ค่อนข้างดูผมหลายรอบครับว่ากว่าผมจะคัดผ่านแต่ละด่านเนี่ยจนเหลือสิบห้าคนที่ได้โควต้าเนี่ยผมผมต้องเล่นเยอะมากเลยสามวันตอนผ่านก็ยังไม่รู้ครับยังไม่รู้แล้วก็แล้วก็กลับมาบ้านเขาบอกจะประกาศผลสยามกีฬาแล้วก็แต่ว่าเราไม่รู้จะซื้อที่ไหนตอนนั้นเพราะว่าเรากลับมาบ้านแล้วก็ตามหมู่บ้านมันไม่มีครับสยามกีฬาขายอะไรเงี้ยเขาบอกจะประกาศผลแล้วก็ท้ายพอพอวันที่เหมือนเขาเขาจะเปิดเทอมอะไรเงี้ยวันที่เขานัดทุกคนไปเรียนอ่ะแล้วก็ผมก็ลองขึ้นไปด้วยคือแม่บอกว่าถ้าเกิดไม่ได้โควต้าก็ก็ก็ต้องยอมจ่ายตังค์หรือว่ากู้ตังค์เรียนอะไรเงี้ยเพราะว่ามันเป็นเอกชน
อ่าฮะ อืม อ่าอ่า คือเรายังไม่รู้เลยว่าเราติด
ใช่ใช่ครับ
แต่แม่บอกให้ไปก่อน
แม่บอกให้ไปก่อนอยากให้ไปอยากให้เรียนมหาลัยด้วยแล้วก็ตอนนั้นเราก็ไม่รู้จะไปไหนแล้วครับก็ก็ขึ้นไปขึ้นไปทีนี้ก็ก็เดินเดินไปเดินที่มหาลัยแล้วก็โค้ชที่ไปคัดตัวผมอะแกแกก็จำผมได้แกก็เรียกมากวักมือมาแกบอกว่าเออเนี่ยเองได้โควต้านะรู้ไหมอะไรเงี้ยผมบอกโอ้โหผมก็ดีใจเลยครับ
อ๋อ คือถ้าแล้วถ้าพี่ไม่ขึ้นไปตอนนั้นอ่ะ
ก็ก็ไม่รู้เลยครับ อาแบกมีมีดิวิชั่นหนึ่งอยู่ดีหนึ่งแล้วก็มีกีฬามหาลัยแต่ว่าปีหนึ่งที่ผมไปเนี่ยผมได้ไปเล่นอัมเทลฟุตซอลก่อนฟุตซอลมีอัมเทลฟุตซอลแล้วก็อาแบกเนี่ยตอนนั้นปีที่ผมไปเนี่ยเล่นไทยลีกแต่ว่าเพิ่งตกชั้นมาครับแต่ว่าผมได้เล่นฟุตซอลแค่
อ่ะ ปีหนึ่ง
แค่ครั้งเดียวอัมเทลแล้วก็หลังจากนั้นพอพอไปเรียนจริงๆเนี่ยตอนนั้นมันมันยังไม่เปิดเทอมครับแต่ว่าโค้ชเขาเขาเรียกไปก่อนแล้วก็พอเปิดเทอมเนี่ยไอดิวิชั่นหนึ่งผมไม่ติดของของอาแบกครับผมก็ไปคัดตัวที่ไข่มุกดำหนองจอกก็ก็ทีมเมืองทองตอนนี้ตอนนั้นมันชื่อไข่มุกดำหนองจอกมีมีโค้ชเตี้ยสะสมเป็นโค้ชอยู่อยู่ดิวิชั่นหนึ่งครับเทโรนี่คือดังสุดแล้วตอนนั้นพี่โยงแล้วก็มีมีอาร์ซีซีของอิหร่าน
อ่าพี่โยง อ่า
ที่มาอยู่เทโรเพราะว่าผมได้ไปอุ่นเครื่องด้วยโอ้หลายคนเลยตอนนั้นทีมชาติทั้งนั้นเลยไข่มุกดำก็ตอนนั้นมันจะมีทีมชุดใหญ่แล้วก็มีทีมสำรองที่ที่คัดไปแล้วก็เขาก็ดูอะไรอย่างเงี้ยครับพอพออย่างทีมชุดใหญ่ มีมีแข่งช่วงแรกๆอย่างผมพวกทีมสำรองก็จะได้อุ่นเครื่องวันต่อมาอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เราเราก็ยังเด็กแต่ว่าวันที่อุ่นเครื่องเนี่ยโค้ชเตี้ยเขาก็ชอบมาดูครับมาดูพอสักพักผมก็ได้ได้ขึ้นไปซ้อมกับชุดใหญ่ของไข่มุกดำครับแล้วก็เริ่มได้ลงตัวจริงตอนนั้นพอลงตัวจริงสักพักหนึ่งเราก็เริ่มเริ่ม
ครับ
act นะครับเริ่มไปซ้อมบ้างไม่ซ้อมบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ก็โดน drop ใช่ครับด้วยนิสัยเราด้วยแล้วก็ตอนนั้นเราไปอยู่ก็ไม่มีคนคุมความประพฤติด้วยอะไรเงี้ยครับไม่ไม่ค่อยเที่ยวครับแต่ว่ามีความขี้เกียจมากกว่าตอนนั้นอยู่อันดับสองปีนั้นมองเทพจ่าฝูงที่มองเทพขึ้นชั้นก็ปีนั้นนะครับของโค้ชสมชายอ่า
ขี้เกียจซ้อมสูบบุหรี่ ครับ
แล้วก็กับไข่มุกดำเนี่ยคือเบียดกันตอนนั้นนะฮะ
ครับ
แล้วก็พอมาช่วงช่วงท้ายไปโดน
แล้วพี่ก็โดนดอก
drop แล้วก็ไม่ได้เล่นเพราะว่าด้วยด้วยวินัยของเราครับแล้วก็แล้วโค้ชเขาก็ให้ความสำคัญเรื่องนี้มากอะไรเงี้ยหลังนั้นก็พอจบฤดูกาลไปจบอันดับรู้สึกว่าอันดับสี่ครับแล้วก็ไม่ได้ขึ้นไทยลีกทีมทีมก็เปลี่ยนเป็นจากไข่มุกดำเป็นเป็นหนองจอกอะไรสักอย่างเนี่ยครับอ่าแล้วก็ผมก็กลับมาเล่นให้อาร์แบกในปีที่สองมาเล่นดิวิชั่นหนึ่งให้อาร์แบกจากนั้นก็เล่นอีกสามปีครับปีสองปีสามปีสี่แล้วก็เล่นกีฬามหาลัยไปด้วยแต่กีฬามหาลัยเนี่ยตอนนั้นจะพวกไทยลีกอะไรจะเล่นได้ด้วยครับแล้วก็อาร์แบกเนี่ยจะมีตัวทีมชาติเยอะครับณรงค์ชัยวชิรบาลสงขลาก็ยุทธนาชัยแก้วอานนท์บุญสุขโขเงี้ยครับแล้วก็โค้ชหมีรักพลสายเนตรงามโค้ชฟุตซอลตอนนี้
ครับ น้อง อานนท์ อ่า
อ่าแล้วก็ศูนย์หน้าจอมมงวิชาญสากิยะเนี่ย
อ่าฮะอ่าฮะ
ก็อยู่อยู่อาร์แบกทั้งนั้นเลยครับ
ตอนนั้นอยู่อยู่อาแบก
แล้วก็เราไปได้แชมป์กีฬามหาลัยที่เชียงใหม่ซึ่งตอนนั้นผมก็ no name สุดแล้วตอนตอนเล่นอาร์แบกช่วงปีหลังๆเนี่ยผมมีมีทีม ที โอ ที ตอนนั้นนะครับโค้ชก๊อกโค้ชก๊อกอ่า
อืม ที่เสียชีวิตไปแล้ว
ใช่ใช่ครับผมไปเยือน
อ่า
ที โอ ที แล้วผมยิงประตูแกก็แกก็คุยกับผมว่าเอออยากมาอยู่ที่นี่ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับคุยเพราะว่าตอนนั้นผมก็จะจบพอดีคือผมผมคิดถึงบ้านตอนนั้นคิดถึงบ้านอยากกลับบ้านอย่างเดียวครับนี่คือตั้งใจว่าเรียนจบก็ไม่เอาแล้วฟุตบอลกลับบ้านคือในหัวกลับบ้านอย่างเดียวก็เลยก็เลยไม่ไม่ได้รับตอบรับข้อเสนอตอนนั้นแล้วก็กลับมาอยู่บ้านครับ พอกลับมาบ้านเราก็เราก็ยังยังไม่ได้เริ่มทำอะไรครับแล้วก็ทีนี้มันมีพ่อกับแม่บอกว่าเออถ้ากลับมาบ้านจบแล้วก็ต้องหางานทำอะไรเงี้ยครับ
อืม
เออเราจะมาอยู่แบบนี้ไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยทีนี้ที่โรงพยาบาล จะนะครับมาจะนะเนี่ยเขาเปิดรับเหมือนลูกจ้างชั่วคราวก็เขาอยากได้คนที่เล่นเล่นฟุตบอลด้วยอะไรเงี้ยครับ เออเราก็มีโอกาสเข้าไปทำงานอ่าเหมือนเขามีกีฬาสาธารณสุขของระดับจังหวัดแล้วก็ระดับระดับประเทศด้วยอะไรเงี้ยครับตอนนั้นนะแล้วก็ผมก็ไปไปทำงานลูกจ้างชั่วคราวครับเงินเดือนก็ประมาณหก
ให้กับโรง
หกพันกว่าบาทอะไรเงี้ยไทยลีกผมผมไม่แน่ใจครับตอนนั้นแต่ว่าผมตอนอาร์แบกเนี่ยผมได้ สี่พัน ครับแต่เรียนฟรีเรียนฟรีแต่ว่ากินนอนเนี่ยเราเรารับผิดชอบเองเพราะว่าปีปีนั้นเขาเขาขึ้นไทยลีกพอดีครับปีที่เขาเขาชวนผมตอนนั้นเขาเล่นดิวิชั่นหนึ่งกับผมอยู่แล้วก็ปีนั้นเขาขึ้นไทยลีกแล้วก็ช่วงนั้นช่วงนั้นรายได้ไม่เยอะหรอกครับนักบอลทำงานไปสักพักหนึ่งก็เหมือนเพื่อนก็ชวนมาเล่นไอ้โปรวินเชียลลีกให้กับสงขลาครับแต่ว่ามันจะเป็นทัวร์นาเมนต์เหมือนสั้นๆนะฮะ
แต่ อ๋อ
แล้วก็พอพอพอเริ่มซ้อมบอลเนี่ยผมก็ต้องผมก็ต้องนั่งรถจากรัตภูมิครับมาลงที่หาดใหญ่ก็ประมาณยี่สิบห้ากิโลนั่งสองแถวเงี้ยแล้วก็นั่งสองแถวจากหาดใหญ่ ไปทำงานที่จะนะอีกประมาณสี่สิบกิโลคือผมต้องออกตั้งแต่ตีห้าครับเพื่อจะไปทันเข้างาน
อ๋อ
เสร็จทีนี้พอเลิกงานปุ๊บก็ต้องนั่งสองแถวมาสนามตินมาซ้อมแล้วก็เสร็จจากสนามตินก็นั่งมอไซค์กับเพื่อนไปลงหาดใหญ่แล้วก็ต่อรถสองแถวกลับบ้านวันหนึ่งก็ก็ถึงบ้านสี่ทุ่มพอดีทุกวันช่วงซ้อมครับแบบเหนื่อยมาก
โปรวินเชียลลีก
พอพอเป็นแบบนั้นเนี่ยมันพอความเหนื่อยแล้วก็เงินที่เราทำงานมาเราก็ต้องมาจ่ายค่ารถหมดอะไรเงี้ยครับเพราะว่าฟุตบอลตอนนั้นผมได้ ได้ประมาณ สามพัน
อ่ารวมๆแล้วก็คือได้รายได้
ประมาณ เก้าพัน ก็เริ่มทะเลาะกับที่บ้านแล้ว
อืมอืม
เพราะว่าเพราะว่าพอเราเหนื่อยเราก็บางทีเราก็หงุดหงิดอะไรเงี้ยครับแล้วก็พ่อแม่ก็บอกไปทำงานอย่างเดียวดีกว่าไหมอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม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 
เออถ้าถ้าถ้ามันจะเหนื่อยขนาดนี้แล้วก็มัน มันฟุตบอลมัน ไม่ไม่ไม่ตอบโจทย์เราอะไรเงี้ยครับมันเหนื่อยมาก มันก็เป็นอย่างนี้ไปประมาณสองปีครับครับเพราะว่าโปรวินเชียนปีแรกเนี่ยไม่ไม่ได้ขึ้นชั้นได้ไปรอบประเทศแต่ว่ารอบประเทศเนี่ยไม่ไม่ผ่านไม่ผ่านขึ้นชั้นไปสองทีมตอนนั้นเราไม่ขึ้นพอทีนี้ก็ปีที่สองอีกเอาใหม่ก็ ก็ภาคใต้เราก็ผ่านอีกทีนี้พอรอบประเทศเนี่ยเราทำได้แต่ว่ามันก็ยังยังเป็นเรื่องที่เสียใจทุกวันนี้ครับรอบประเทศเนี่ยเพราะว่าในปีที่สองเนี่ยรอบประเทศได้แข่งที่สงขลาด้วยแล้วก็ก่อนรอบรองอ่ะโค้ชก็บอกว่าเราเนี่ยเป็นตัวเต็งที่จะได้นักเตะยอดเยี่ยมด้วยในรายการนี้ครับแล้วก็แต่ว่าผมอ่ะติดใบเหลืองอยู่ใบหนึ่งถ้าเกิดรอบรองผมโดนใบเหลืองอีกใบหนึ่งรอบชิงผมอดเล่นแล้วก็ แล้วก็มันมันมันก็เกิดขึ้นจริงใบเหลืองโดยที่ที่ที่เราแบบไม่ไม่ได้ตั้งใจครับคือแต่ว่าพอได้ใบเหลืองเนี่ยมันมันมันเสียใจมากเพราะว่าพอนัดชิงเนี่ยเขาจะมีคัดเลือกนักฟุตบอลที่ไปไปเตะ ที่สิงคโปร์ด้วยรวมเหมือนรวมดาราโปรวินเชียนลีกไปแข่งกับเอสลีกสิงคโปร์แล้วก็ผมก็ก็อดทุกอย่างครับทั้งทั้งตำแหน่งนักเตะแล้วก็ไปสิงคโปร์ด้วยก็อดอดหมดแต่ว่าเพื่อนผมได้ไปหลายคนในทีมแต่ว่าแต่ว่าก็ดีใจที่พาทีมขึ้นดิวิชั่นสองจากตอนนั้นจากโปรวินเชียนขึ้นไปดิวิชั่นสองครับกำลังกำลังจะไปทีละนิดครับ
อ๋อ อืม อ่า
ฐานเงินเดือนเราก็เพิ่มทีละนิดจากโปรวินเชียนตอนนั้น สามพัน เป็น ห้าพัน ในปีที่สองแล้วก็พอเริ่มเข้าดิวิชั่นสองเนี่ยก็ผมก็อยากเป็น แปดพัน อะไรเงี้ยครับพอเริ่มมาดิวิชั่นสองเนี่ยผมต้องลาออกครับเพราะว่าจะขาดงานบ่อยเหมือนเมื่อก่อนไม่ได้แล้วเมื่อก่อนเนี่ยถ้าเกิดมีบอลจังหวัดเนี่ยจะมีหนังสือขอตัวจากจังหวัดว่าเราสามารถไปแข่งได้อาทิตย์นึงอะไรเงี้ยครับแต่ว่าพอพอเป็นลีกเนี่ยเราต้องต้องไปทั้งปีมันมันมันต้องเลือกสักอย่าง ผมก็ลาออกจากจากที่โรงพยาบาลครับ
ครับ
แล้วก็มาเล่นฟุตบอลอย่างเดียวก็พอเริ่มเริ่มดิวิชั่นสองก็ก็เริ่มมีการเซ็นสัญญาแล้วก็ได้รับเงินเดือนได้เบี้ยเลี้ยงครับก็ก็ก็รวมแล้วประมาณหมื่นกว่าบาทครับเราก็ทีนี้เราก็เริ่มโฟกัสฟุตบอลอย่างเดียวครับพอเล่นตอนนั้นน่ะก็ก็มีไปเยือนหลายทีมที่ที่อยู่จังหวัดไกลๆครับอย่างมีสกลนครด้วยปีนั้นแต่เชียงเทรามีหลายๆทีมที่อยู่ข้างบนครับส่วนใหญ่เราก็ต้องต้องเดินทางไปรถบัสอย่างเดียวครับอ่า
อ่า
เราเราแต่ว่าเราก็สามารถขึ้นดิวิชั่นหนึ่งได้ในปีเดียวจากดิวิชั่นสองปีเดียวก็ขึ้นดิวิชั่นหนึ่งแล้วก็ทีนี้ก็เริ่มเล่นดิวิชั่นหนึ่งอ่าเงินเดือนก็เริ่มขยับทีละนิดทีละนิดอะไรอย่างเงี้ยครับปีแรกเราก็จบอันดับเจ็ดอ่าในในดิวิชั่นหนึ่งมีมานพเดี๋ยวเริ่มเริ่มย้ายเข้ามามีพวกนักเตะอย่างพอพอปีที่คนเยอะๆเนี่ยอย่างกรกฎก็เข้ามาอันนั้นอันนั้นหลังจากเราขึ้นมาปีปีที่สาม ก่อนปีนั้นเราก็เล่นที่นาทวีอ่าก่อนปีนั้นก็คนเยอะเหมือนกันครับนาทวีเพราะว่าเพราะว่าปีที่คนเยอะๆเนี่ยสนามตินเขาปิดปรับปรุงอะพอไปเล่นที่นาทวีเนี่ยกระแสก็ดีคนเยอะคนมาเชียร์แบบสนุกมากด้วยครับก็เกือบขึ้นไทยลีกเหมือนกันปีนั้นจบไปจบอันดับสี่แล้วก็เหมือนกับไทยลีกไม่ตกชั้นแล้วก็เอามาเพย์ออฟกับดิวิชั่นหนึ่งฮะ
ครับ อ่าใช่
ตอนนั้นอ่าก็มีสายผมก็มีทบมีแบงคอกแล้วก็มีสงขลาแล้วเราก็เราก็ไม่ได้ขึ้น
หลังจากนั้นก็มีการเปลี่ยนแปลง
เปลี่ยนแปลงก็พี่โยงก็มาพี่โยงก็มาแล้วก็ย้ายมาเล่นสนามตินครับก็เหมือนกับเราก็มาพยายามใหม่อะไรเงี้ยครับมีเกรียงไกรมีอาทิตย์สุนทรพิษก่อนปีนั้นเนี่ยก็ก็เกือบมีโอกาสได้ย้ายไป
อนุวัฒน์กิน อาทิตย์ อ่า
หลายๆทีมตอนนั้นมันมีเข้ามาเรื่อยๆครับตั้งแต่ตั้งแต่ตั้งแต่เล่นที่นาทวีก็ก็จะมีทีมศรีราชาที่ที่ติดต่อมาก่อนครับแล้วก็ตอนนั้นผมหมดสัญญาพอดีหลังเล่นนาทวีเพราะตอนนั้นตอนนั้นมันจะเซ็นปีต่อปีฮะปีนั้นเราเจอกันบ่อยเพราะศรีราชาอยู่ดิวิชั่นหนึ่งเหมือนกันแต่ว่าเขาเขาได้แชมป์ได้ขึ้นไทยลีกโค้ชแดงก็ติดต่อมาคือน้าน้าชายอะไรก็เตรียมรถไปแล้วจะไป
อืม อ่าฮะอ่าฮะ
หนังสือพิมพ์ก็ลงแล้วว่าเดี๋ยวไปเปิดตัวที่โน่นอะไรเงี้ยครับใช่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 
ตัวศรีราชาอ๋อ
อันนั้นอันนั้นคืออันนั้นคือครั้งแรกเลยที่ที่ได้ข้อเสนอจากจากตอนกลับมาอยู่สงขลาอะไรเงี้ย
ครับ
หลังจากนั้นพอเล่นพอพอต่อสัญญาสงขลาที่นั่นก็พอเล่นแล้วก็ปีที่คนเยอะๆครับปีนั้นเราฟอร์มดีด้วยแล้วก็หลังจากนั้นมีสโมสรหลายหลายทีมเลยครับโทรเข้ามาหาตอนนั้นมีราชบุรีมีมีเชียงรายมีสุพรรณบุรีมีปตทระยองครับแล้วก็มีชลบุรีตอนนั้นก็ก็ก็มีมีการคุยกันบ้างครับแต่ว่าใจเราก็ก็ยังสับสนว่าว่าจะเอายังไงเนี่ยครับแล้วก็สุดท้ายก็ไม่ได้ไปแต่ว่าเกือบเกือบได้ไปชลบุรีครับที่ที่เกือบที่สุดเพราะว่าตอนนั้นวัวชนไปเก็บตัวที่ชลบุรีพอดีครับก่อนเปิดซีซั่นแล้วก็ผมก็มีโอกาสได้ได้ได้คุยกับผู้บริหารอะไรเงี้ยครับเขาบอกว่าโค้ชเฮงก็เคยไปดูผมเล่นอยู่
ราชบุรี
สามสี่ ครั้งอะไรเงี้ยครับแกก็แกก็อยากได้สไตล์เราเนี่ยครับแกก็บอกว่าน่าน่าจะเข้ากับชลบุรีอะไรเงี้ยครับแล้วก็ผมก็ได้คุยก็เกือบได้ย้ายแต่ว่าสุดท้ายก็ทางผู้บริหารสงขลาเขาเขาเขาก็ไม่ไม่ไม่ให้ย้ายครับแล้วก็
อืม อ๋อ
ก็เลยกลับมาต่อสัญญาแล้วก็ขึ้นมาเล่นวัวชนปีแรก ไม่ตอนตอนมีชื่อตอนอยู่ดิวิชั่นหนึ่งครับคือตอนเล่นแล้วก็ตอนนั้นพี่โยงเป็นโค้ชฮะแล้วก็เราก็เล่นไปช่วงที่ฟอร์มเราดีอะไรเงี้ยครับแล้วก็เป็นช่วงที่ทีมชาติน่าจะมีทัวร์นาเมนต์อะไรสักอย่างครับแต่ก็บอกว่าแมตช์นั้นผมไปเยือนแอร์ฟอร์สนะแต่ก็บอกว่าเออนี่เอง เล่นดีๆโชว์ฟอร์มหน่อยอะไรเงี้ยครับเดี๋ยวโค้ชวินเฟรดเชเฟอร์กับโค้ชม้วนเนี่ยเขามาดูตัวทีนี้ไปถึงสนามปุ๊บฝนตกหนักมากเลยครับวันนั้นสนามทูปาเตมีเล่นไม่ได้เลยน้ำแบบเต็มเลยฮะแล้วก็ก็ยกเลิกไปแบบนั้นแล้วก็แล้วก็หลังจากนั้นอีกสัปดาห์หนึ่งเรามีคิวมาเยือน บี บี ซี ยู ครับของโค้ชซิโก้
ครับ
เขาบอกเออเดี๋ยวเขามาดูอีกแบบนี้ก็เล่นไปครึ่งหลังได้แป๊บเดียวครับผมได้รับบาดเจ็บแล้วก็หลังจากนั้นก็ก็โอกาสก็หายไปเลยครับพี่ยงบอกอาจอาจจะมีชื่อติดไปแล้วก็ไปซ้อมกับเขาอะไรเงี้ยแต่ว่าที่เหลือเราก็ต้องพยายามเอาเองครับว่าถ้าเราเข้าไปแคมป์อะไรเงี้ยเราจะมีโอกาสติดไหมอะไรเงี้ย ถ้าประเทศไทยผมก็ก็ชอบชอบพี่แบนครับตะวันศรีปานและทีมชาติคือเหมือนเราได้ดูได้ดูในทีวีบ่อยครับยุคยุคนั้นก็พวกพี่แบนแล้วก็พวกนัทเทิดอะไรเงี้ยครับที่เขาเล่นกองกลางที่คลาสสิกคลาสสิกครับดูความชอบแต่ว่าพอไปอยู่มหาลัยเนี่ยผมก็ชอบพี่ป๋อมครับอานนท์บุญสุโขของกรุงไทยกัปตันกรุงไทยแกก็เล่นกองกลางด้วยแล้วก็แล้วก็เก่งด้วยครับเจอเจอครับก็เคยเล่นด้วยกันกีฬามหาลัยครับเคยดวลเคยดวลเคยดวลตอนเพย์ออฟด้วยครับที่เขามาเล่นแบงคอกอยู่
อ๋อ อ๋อ อ๋อเหรอครับ
พักหนึ่งเป็นคนที่ผมเดินไปขอเสื้อครับบอกพี่ป๋อมผมขอเสื้อหน่อยเพราะว่าเพราะแกก็รุ่นพี่ผมอะไรเงี้ยเสื้อแบงคอกผมก็ยังเก็บอยู่ครับไอตัวสีเขียวพอเล่นวัวชนเนี่ยบาดเจ็บหนักครั้งนึงครับแล้วเจอเชียงราย
มือสุโข อืม
อันนั้นเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตมากๆนะเพราะว่าเอ็นไขว้หน้าผมขาด
อือฮึ
แล้วก็หมอนรองกระดูกฉีกด้านด้านขวาทำให้เหมือนทุกอย่างมันมันกลับไปหมดนะครับจากฟอร์มการเล่นที่เราทุกอย่างสภาพร่างกายความกลัวด้วยในการกลับมาอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าพอบาดเจ็บหนักเนี่ยสภาพจิตใจอะไรมันกว่าจะกลับมาได้เนี่ยค่อนข้างยากพอหายกลับมาก็เปลี่ยนชื่อเป็นสงขลายูไนเต็ดปีแรกแล้วก็ผมก็เริ่มต้นฤดูกาลด้วยด้วยได้ลงตัวจริงครับเป็นกัปตันด้วยเพราะว่าช่วงที่เราบาดเจ็บเราก็พยายามสู้กลับมาแล้วก็แล้วก็เหมือนกลับมาสู้ใหม่ช่วง
ครับ อือฮึ อืม
pre-season ก็เอาชนะใจโค้ชได้ได้อะไรเงี้ยเราก็คิดตั้งปณิธานใหม่อะไรครับก็กลับมาเริ่มเล่นเริ่มเล่นเข้าฟอร์มขึ้นแล้วก็ตอนนั้นสงขลาก็จบอันดับหกไทยลีกในเลกแรกนะแต่ว่าพอในเลกที่สองเนี่ยผลงานเราก็
อืม
drop ลง drop ลงจนแบบเราก็เกือบจะตกชั้นเหมือนกันอ่าจนตกในปีปีต่อไปที่มันมันตกห้าทีมยังยังเป็นสงขลายูไนเต็ดเหมือนเดิมครับ
ยูไนเต็ดแต่ว่าเหมือนสมัยนั้น
สองทีมปีปีที่มีวัวชนนะครับปีที่เป็นวัวชนอ่ะก็สงขลา เอฟ ซี เดิมก็ยังอยู่แล้วก็เหมือนกับคนที่
อ๋อ
แล้วก็เหมือนกับคนที่ไม่ได้ขึ้นมาไทยลีกก็
ไม่ได้ขึ้นมาไทยลีกก็ ก็เล่นให้สงขลา เอฟซี
ก็เล่นให้สงขลา
เหมือนเดิม
เอฟ ซี
ทีมก็ก็เล่นก็เล่นให้วัวชนอ่าคนที่ได้ขึ้นมาแล้วก็บวกกับผู้เล่นใหม่ๆ
ทีมก็ ก็เล่น คนที่ได้ขึ้นมาแล้วก็ผู้เล่น
ตอนนั้นก็อยู่สงขลา
ตอนนั้นก็อยู่สงขลา
ยูไนเต็ดมา
ยูไนเต็ด
จนถึงปี สองพันสิบห้า
จนถึงปี สองพันสิบห้า
ที่ผมผมเริ่มป่วยทีนี้ครับเริ่มป่วยเพราะว่าผมไป
ผมเริ่ม เริ่มป่วยเพราะว่าผม
ไปไปเหมือนไปนวดแผนโบราณแล้วก็โดน
ไปไปเหมือนไปนวดแผน
อืม
เหมือนเขานวดตรงคอครับนวดตรงคอทำให้หลังจากนั้นผมเล่นฟุตบอลไม่ได้เลยต้องหยุดไปประมาณเกือบปีปี
เหมือน นวด นวดตรงคอทำให้หลังจากนั้นผมเล่นฟุตบอลไม่ ต้องหยุดไปประมาณ
สองพันสิบห้า
อืม
ปี สองพันสิบห้า
คือตอนนั้นกำลังจะได้รับสัญญาใหม่ของสงขลาด้วย
กำลังจะได้รับสัญญาใหม่ของสงขลาปี
หยุดไปปีนึงแล้วก็ก็สงขลาก็เปลี่ยนผู้บริหารใหม่แต่ทีนี้หลังจากหลังจากปีนั้นก็
หยุดไปปีนึง ก็สงขลาก็เปลี่ยนผู้ ทีนี้หลังจากหลังจากปีนั้นก็
ปีที่ผมหยุดไปก็ตกลงไปดิวิชั่นสองทีมก็ก็ยุบหายไปพอเริ่มดีขึ้นผมก็ไป
ปีที่ผมหยุด ตกลงไปดิวิชั่นสองทีมก็ก็ พอเริ่มดีขึ้นผมก็ไป
เริ่มใหม่กับหาดใหญ่
เริ่มใหม่กับ
เอฟซี ในลีกภูมิภาคตอนอายุ
ใน
สามสิบเก้า ครับ ตอนนี้ผม ไปช่วยสอนฟุตบอลที่โรงเรียนที่สตูลครับในประมาณสัปดาห์ละสองวันเสร็จทีนี้เสาร์อาทิตย์นี่ก็ก็รับงานเดินสายครับทั้งรุ่นทั่วไปแล้วก็รุ่นสี่สิบอัพที่หลักๆตอนนี้ครับส่วนใหญ่จะเป็นเสาร์อาทิตย์เดินสายแล้วก็พุธกับพฤหัสก็ไปสอนที่สตูลครับเป็นเป็นเหมือนโรงเรียนนะโรงเรียนแล้วก็แต่ว่าเขาอยากให้ไปช่วยสอนนักฟุตบอลช่วยแนะนำช่วยสัปดาห์ละสองวันครับครับลูกคนโตเนี่ยเป็นผู้รักษาประตูครับตอนนี้ขึ้นไปเรียนอัสสัมชัญบางรักเพิ่งขึ้นไปม
โรงเรียน
สี่ เนี่ยครับก่อนหน้านี้เขาเรียนอยู่ตรงท่าใหญ่วิทยาครับตรงหาดใหญ่ลูกชายคนยังสิบเอ็ดขวบครับยังอยู่ป ห้า ก็กำลังสอนอยู่ครับ จริงๆอันนี้มันมันเหมือนกับไม่เป็นปัญหาอะไรแต่ว่าผมว่ามันเป็นปัญหาใหญ่เลยครับสำหรับอนาคตฟุตบอลของเราเนี่ยเพราะว่าเพราะว่าในช่วงเวลาที่ที่เราตัดสินใจอ่ะคือมันจะเปลี่ยนเส้นทางเปลี่ยนชีวิตเราไปไปไปคนละเรื่องเลยฮะอย่างอย่างมีหลายคนที่เสียดายโอกาสอ่าอย่างอย่างน้องผมเนี่ยอัครพลมีสวัสดิ์โอ้ตอนนั้นเขาก็แบบขึ้นมาพร้อมกับพวกชนาธิปเลยเขาเป็นกัปตันด้วยซ้ำตอนเทโร
อืม อืม
ตอนนั้น
แชมป์ เอฟ เอ ยูทครับ
ใช่ครับเก่งมากด้วยพอวันหนึ่งเขาก็กลับมาอยู่ที่นี่ก็ก็มีโอกาสได้เล่ากันฟังก็ก็เป็นคล้ายๆผมเลยคิดถึงบ้านติดเพื่อนอยากกลับมาบ้านแต่สุดท้ายเราก็เสียดายโอกาสตรงนั้นเพราะเรากลับไปไม่ได้แต่กลับกันแบบพวกชนาธิปอะไรเงี้ยโอ้โหได้ไปถึงเจลีก
ชนะบุรีรัมย์ อืมอืม
ทั้งๆที่ ถ้าเกิดเราพยายามแบบแบบเขาเนี่ยเราก็มีโอกาสไปถึงตรงนั้นได้อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็แล้วก็มีอีกหลายเคสเลยสำหรับเด็กใต้ที่ที่ที่เป็นปัญหาแบบนี้ครับด้วยความที่บางทีเราอาจจะกลับบ้านมาแล้วเรายังมีสวนยางมีอะไรเงี้ยที่พอจะเลี้ยงชีพได้ทำทำให้เราแบบลืมคิดไปว่าเฮ้ยเราเราเราต้องพยายามที่จะให้มากกว่านี้อะไรเงี้ยเพื่อเพื่อจะมีชีวิตที่ดีกว่า เป็นเรื่องน่าเสียดายมากพอเรากลับมาเนี่ยบางทีโอกาสนั้นมันไม่มีอีกแล้วโอกาสที่เราจะกลับขึ้นไปจากสโมสรที่เราเคยอยู่อะไรเงี้ยครับเพราะว่าเขาเขาก็ต้องเลือกคนที่ที่พร้อมที่จะเสียสละตรงนี้มากกว่าจริงๆถ้าถ้าถ้าด้วยส่วนตัวผมเนี่ยตอนนั้นผมก็คิดว่าตัวเราตัวเราตั้งใจแล้วนะแต่ว่าท้ายเนี่ยมันมันยังไม่พอครับเพราะว่าเราก็เราก็ได้แค่นักเตะไทยลีกคนหนึ่งที่ที่ไม่ได้ติดทีมชาติแล้วก็ไม่ได้เป็นระดับแถวหน้าของประเทศเนี่ยซึ่งมันน่าจะสอนหลายๆคนได้ว่าต้องพยายามมากกว่านี้อีกแล้วก็เพื่อเพื่อเพื่อจะเพื่อจะไปเป็นนักฟุตบอลที่ที่ดีแล้วก็อยากให้ตั้งเป้าหมายด้วยครับเช่นคือวางเป้าหมายสูงๆเลยว่าเฮ้ยจะไปเล่นเจลีกให้ได้อะไรเงี้ยครับจะติดทีมชาติชุดใหญ่ให้ได้อะไรเงี้ยเพื่อเพื่อเป็นแรงผลักดันให้เราแบบมีความพยายามมีวินัยอะไรเงี้ยครับอยากให้ทุกคนมีเป้าหมายแบบนี้มากกว่าในในนักฟุตบอลรุ่นหลังๆครับเพราะว่าถ้าเราไม่วางเป้าหมายเนี่ยเราก็จะจะแค่ไปซ้อมแล้วก็กลับบางทีเราก็เล่นโซเชียลนอนดึกไปเที่ยวบ้างอะไรเงี้ยจนจนจนสุดท้ายเนี่ยสิ่งเหล่านั้นมันย้อนกลับมาทำลายเราเองทำให้เราบาดเจ็บง่ายความฟิตไม่ถึงทำให้แบบฝีมือที่ที่เราดีกว่านี้มันมันไม่ถึงครับทำให้เราไม่ไม่รู้ศักยภาพจริงๆของตัวเองสักทีว่าจริงๆแล้วเรามีดีกว่านี้เยอะแต่ว่ามันต้องแลกกับการมีวินัยค่อนข้างสูงครับแล้วก็ ผมคิดว่าถ้าเราทำได้เนี่ยโอกาสของเราของเด็กใต้เนี่ยก็จะจะจะไปไกลเหมือนเหมือนอย่างตอนนี้ก็มีสุภชัยอ่าที่ที่เป็นที่เป็นไอดอลของเด็กใต้มีเอเลียสสุดท้ายสองคนนี้ก็คือแบบความพยายามอย่างหนักในในเบื้องหลังชีวิตเขาครับผมคิดว่าอันนี้ เราเราดูตัวอย่างที่ดีได้ครับผม